สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคณะอนุกรรมการตรวจประเมินมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก สำนักงานเขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร ได้รับการรับรองมาตรฐาน GECC เมื่อปีพุทธศักราช 2563 และยังคงมุ่งมั่นพัฒนาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน เพื่อยกระดับคุณภาพบริการให้สอดคล้องกับความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริง สำนักงานเขตหนองจอกให้ความสำคัญกับการสำรวจความต้องการและปัญหาของผู้รับบริการ ผ่านการทอดแบบสอบถามครอบคลุม 6 ประเด็นหลักดังนี้ ประเภทงานบริการ วันและเวลาเปิดให้บริการ สถานที่ความยากง่ายในการเข้าถึงจุดบริการ สิ่งอำนวยความสะดวกที่สำคัญ และการรับรู้ข้อมูลข่าวสาร นอกจากนี้ยังได้นำข้อมูลจากช่องทางออนไลน์ เช่น Google Review Facebook และ Traffy Fondue มาวิเคราะห์และปรับปรุงบริการให้ดียิ่งขึ้น จากผลสำรวจความต้องการของผู้รับบริการ สำนักงานเขตหนองจอกได้นำข้อมูลมาปรับปรุงการให้บริการในหลายด้านอย่างเป็นรูปธรรม เช่น การจัดจุดประชาสัมพันธ์ให้อยู่ในตำแหน่งที่มองเห็นชัดเจน พัฒนาเว็บไซต์ และเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารที่สำคัญ รวมถึงเปิดช่องทางรับเรื่องร้องทุกข์ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ รวม 8 ช่องทาง จัดพื้นที่ให้บริการแบบ One Stop Service ขยายเวลาให้บริการในช่วงพักเที่ยงและวันหยุดราชการ ปรับปรุงสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกอาคาร โดยจัดให้มีป้ายบอกทาง ที่นั่งรอห้องให้นมบุตรและช่องบริการพิเศษ เพื่อรองรับผู้สูงอายุและผู้พิการ รวมถึงนำเทคโนโลยี เช่น BMAQ BMA OSS และระบบออนไลน์มาใช้เพื่อเพิ่มความสะดวก รวดเร็ว และเข้าถึงง่ายสำหรับผู้รับบริการทุกกลุ่ม มีการติดตามผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง โดยนำผลประเมินความพึงพอใจของผู้รับบริการฝ่ายทะเบียนในเดือนกุมภาพันธ์ 2567 ซึ่งอยู่ในระดับต่ำกว่าร้อยละ 25 จึงได้เร่งปรับปรุงกระบวนการให้บริการทำบัตรประจำตัวประชาชน โดยลดขั้นตอนการสอบปากคำมาใช้การสแกนลายนิ้วมือในการพิสูจน์ตัวบุคคล เปิดระบบจองคิวทั้งออนไลน์และออฟไลน์ ขยายเวลาบริการในช่วงพักเที่ยง และเพิ่มช่องบริการสำหรับกลุ่มเปราะบาง ผลจากการดำเนินการทำให้ระยะเวลาบริการลดลง และในเดือนมกราคม 2568 ได้ให้บริการแก่ประชาชนกว่า 3,200 ราย ด้วยเวลาเฉลี่ยไม่ถึง 9 นาทีต่อราย และมีระดับความพึงพอใจสูงถึงร้อยละ 94 มีการวิเคราะห์คนและจัดสรรเจ้าหน้าที่อย่างเหมาะสมในช่วงเวลาที่มีผู้ใช้บริการหนาแน่น เช่น ช่วงเช้าและช่วงพักกลางวัน โดยดำเนินการ ดังนี้ แจกคิวล่วงหน้าตั้งแต่ 7:30 น.
แสดงป้ายช่วงเวลาการเรียกคิว วางแผนตามสถิติการใช้บริการ และสับเปลี่ยนเวรช่วงพักกลางวัน รวมถึงการวางแผนกำลังคนล่วงหน้าในวันสำคัญ เช่น วันแรงงาน และวันจดทะเบียนสมรส 14 กุมภาพันธ์ มีแนวทางจัดการข้อร้องเรียนอย่างเป็นระบบ ภายใต้นโยบายรับเรื่องให้ไวแก้ไขให้เร็ว พร้อมเปิดรับเรื่องร้องเรียนผ่านช่องทางออนไลน์ ระบบทัฟฟี่ฟองดู โดยระบบดังกล่าวมีการติดตามผลและประเมินผล มีมาตรฐานระยะเวลาในการให้บริการ SLA กำหนดให้ตอบรับภายใน 8 ชั่วโมง และดำเนินการแก้ไขให้แล้วเสร็จภายใน 1 วัน หรือตามประเภทของปัญหา ปัจจุบันสำนักงานเขตหนองจอก สามารถดำเนินการแก้ไขข้อร้องเรียนจนแล้วเสร็จได้มากกว่า82%ต่อปี สะท้อนถึงประสิทธิภาพในการบริหารจัดการปัญหาอย่างรวดเร็ว และตรงจุด สำนักงานเขตหนองจอกมีหน่วยเบสของฝ่ายโยธา และหน่วยเคลื่อนที่เร็วของฝ่ายเทศกิจ พร้อมลงพื้นที่ภายใน 1 ชั่วโมง เพื่อจัดการปัญหาฉุกเฉินเร่งด่วน เช่น น้ำท่วมขังหรือพื้นผิวถนนชำรุด นอกจากนี้ยังบูรณาการกับฝ่ายรักษาความสะอาดและสวนสาธารณะ โดยใช้หน่วยเฉพาะกิจร่วม กรณีเกิดสาธารณภัยต่างๆ ในพื้นที่ เช่นการตัดและเคลื่อนย้ายต้นไม้ที่หักโค่นจากวาตภัย มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในทุกระดับ โดยส่งเสริมให้มีการประชุมร่วมแลกเปลี่ยนปัญหาและแนวทางพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง โดยมีนวัตกรรมเด่นที่เกิดจากการพัฒนาร่วมกันดังนี้ นวัตกรรมรู้ระบาดพิฆาตยุงลาย การควบคุมโรคไข้เลือดออกโดยใช้เทคโนโลยี เช่น QR Code Google Form Google Map และ Looker Studio เพื่อรับแจ้งติดตามและควบคุมสถานการณ์แบบเรียลไทม์ภายใต้แนวคิดชุมชนรับรู้ไว เขตรับมือทัน ลดระยะเวลาการรับแจ้งเหลือไม่เกิน 1 วัน และลดการระบาดซ้ำได้กว่า 70% นวัตกรรมใครไม่หล่อโยธาหล่อ การผลิตฝาท่อคอนกรีตเสริมเหล็กทดแทนฝาท่อเหล็ก เพื่อลดงบประมาณป้องกันการชำรุดและโจรกรรม พร้อมออกแบบเครื่องยกฝาท่อ เพิ่มความปลอดภัยและคล่องตัวในการซ่อมบำรุง นวัตกรรมพลัง H2O ทะลวงท่อ การทำความสะอาดท่อระบายน้ำโดยใช้แรงดันน้ำสูง แทนการใช้ท่อ PVC แบบเดิม ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการแก้ไขปัญหาท่ออุดตัน และลดปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิผล ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่าสำนักงานเขตหนองจอกไม่ได้เพียงแค่แก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในวันนี้ แต่ยังพัฒนาวิธีคิดใหม่ มองไปข้างหน้าและร่วมกันสร้างสิ่งใหม่เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นของประชาชนในพื้นที่ สำนักงานเขตหนองจอกมีระบบบริหารความต่อเนื่องโดยปรับปรุงแผน BCP ให้เป็นปัจจุบัน มีการอบรมและฝึกซ้อมเจ้าหน้าที่จัดช่องทางสื่อสารภายในผ่านไลน์กลุ่ม แจ้งข้อมูลผ่านสื่อออนไลน์ และบูรณาการร่วมหน่วยงานในพื้นที่ เพื่อให้บริการประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพแม้ในสถานการณ์ฉุกเฉินหรือภัยพิบัติ มีการสร้างแรงจูงใจแก่บุคลากร โดยคำนึงถึงความหลากหลายของแต่ละบุคคล เช่น การติดประกาศชื่นชม ส่งเสริมขวัญและกำลังใจให้แก่เจ้าหน้าที่ที่ได้รับคำชมจากประชาชน เสนอชื่อเข้ารับการคัดเลือกเป็นบุคลากรดีเด่น จัดตรวจสุขภาพประจำปี บริการแพทย์แผนไทย และนวดบรรเทาออฟฟิศซินโดรมรายเดือน รวมถึงจัดสวัสดิการที่พักอาศัยให้เจ้าหน้าที่รายได้น้อย หรือมีปัญหาครอบครัว เพื่อบรรเทาภาระค่าใช้จ่าย สำนักงานเขตหนองจอกมีเจ้าหน้าที่ที่มีทักษะด้านการบริการ และสามารถริเริ่มพัฒนางานได้อย่างโดดเด่น เช่น เจ้าหน้าที่ฝ่ายโยธาพบปัญหาฝาท่อระบายน้ำในพื้นที่มีขนาดไม่เป็นมาตรฐาน และไม่สามารถจัดซื้อได้ตามระเบียบพัสดุด้วยความมุ่งมั่น เจ้าหน้าที่จึงคิดค้นและผลิตฝาท่อซีเมนต์ขึ้นเอง แทนการใช้ฝาเหล็กที่มีราคาสูงและเสี่ยงต่อการถูกขโมย แม้ไม่ใช่ภารกิจโดยตรง แต่ผลลัพธ์ที่ได้คือลดการสูญหาย เพิ่มความปลอดภัยในพื้นที่และช่วยประหยัดงบประมาณของรัฐที่สำคัญได้รับคะแนนความพึงพอใจระดับ 5 ดาว ผ่านระบบ Traffy Fondue ซึ่งสะท้อนถึงความประทับใจที่เกิดจากความทุ่มเทของเจ้าหน้าที่อย่างแท้จริง มีระบบจัดเก็บและวิเคราะห์ข้อมูลที่เชื่อมโยงหลายมิติ โดยใช้เทคโนโลยีร่วมกับสำนักดิจิทัลกรุงเทพมหานคร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานและการให้บริการ เช่น ระบบสารสนเทศทางภูมิศาสตร์ GIS สำหรับจัดเก็บ วิเคราะห์ และแสดงข้อมูลเชิงพื้นที่ เพื่อสนับสนุนการวางแผนพัฒนาเมือง และระบบ BMA Policy Tracking สำหรับติดตามนโยบาย วิเคราะห์ผล และปรับปรุงบริการอย่างเป็นระบบ ทำให้สามารถวิเคราะห์วางแผนและพัฒนาการให้บริการประชาชนได้อย่างแม่นยำ ทันเวลา สอดคล้องกับเป้าหมายของเมือง และเป็นเครื่องมือบริหารจัดการที่โปร่งใสตรวจสอบได้ สำนักงานเขตหนองจอกได้พัฒนานวัตกรรม รู้ระบาดพิฆาตยุงลาย ด้วยแนวคิด รู้เร็วแจ้งง่ายตอบสนองทัน โดยบูรณาการเทคโนโลยีดิจิตัลกับระบบสาธารณสุขเชิงรุก เพื่อควบคุมโรคไข้เลือดออกได้อย่างแม่นยำและทันเวลา ประชาชนสามารถแจ้งผู้ป่วยผ่าน QR Code หรือ Google Form ได้ทันที ลดเวลารับแจ้งจาก 1-3 วัน เหลือไม่เกิน 1 วัน ข้อมูลถูกวิเคราะห์ผ่านระบบ GIS และ Google Map เพื่อระบุตำแหน่งเสี่ยงรอบบ้านผู้ป่วยในรัศมี 100 เมตร พร้อมแสดงผลสถานการณ์แบบเรียลไทม์ผ่าน Looker Studio หน่วยงานทุกภาคส่วนเข้าถึงข้อมูลได้ตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมประสานงานผ่านกลุ่ม LINE EOC เขตหนองจอก ที่เชื่อมโยงผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายเพื่อดำเนินการควบคุมโรคร่วมกันอย่างเป็นระบบ ผลลัพธ์คือลดการระบาดซ้ำได้กว่า 70%เพิ่มความมั่นใจของประชาชน และสร้างพลังชุมชนรับรู้ไว เขตรับมือทัน ที่ขับเคลื่อนสาธารณสุขเชิงรุกได้จริง สำนักงานเขตหนองจอกขับเคลื่อนนโยบาย Bangkok Green Office หรือสำนักงานสีเขียว มุ่งสู่การเป็นองค์กรที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน และได้รับการประกาศเกียรติคุณระดับเงินดีมาก จากสำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานคร ปี 2567 สะท้อนถึงการบริหารทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ และภาพลักษณ์ของหน่วยงานภาครัฐยุคใหม่ที่ใส่ใจต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ด้วยการเตรียมความพร้อมด้านบุคลากร และแผนการปฏิบัติงานที่เป็นระบบ ทำให้สำนักงานเขตหนองจอกสามารถให้ความช่วยเหลือประชาชนได้อย่างรวดเร็วและครอบคลุม จนได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ ศูนย์อปพร ระดับดีเด่นปี 2568 จากผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร สำนักงานเขตหนองจอกได้รับการคัดเลือกเป็นเขต To be Number One ระดับดีเด่นเข้าสู่การประกวดระดับประเทศ พร้อมด้วย 4 ชุมชนต้นแบบที่ผ่านเข้ารอบได้แก่ ชุมชนทรัพย์เจริญ ชุมชนแผ่นดินทองวัดลำพะอง ชุมชนหมู่บ้านกิตติชัยวิลล่า 3 และชุมชนแผ่นดินทองดารุณนาซีฮะ ซึ่งล้วนเป็นผลลัพธ์จากพลังความร่วมมือของภาคประชาชนในการขับเคลื่อนกิจกรรมสร้างสรรค์อย่างต่อเนื่อง เพื่อนำพาชุมชนปลอดภัยจากยาเสพติดอย่างยั่งยืน มีบริการเชิงรุกในหลายมิติ ทั้งบริการทำบัตรประชาชนถึงบ้านสำหรับผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุและผู้พิการ การรับส่งอาหารให้กลุ่มเปราะบางผ่านโครงการ BKK Food Bank ซึ่งช่วยเหลือผู้ขาดแคลน ผู้มีรายได้น้อย และผู้ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติ การฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า การควบคุมโรคไข้เลือดออก รวมถึงบริการดูแลสิ่งแวดล้อม เช่น สูบสิ่งปฏิกูล เก็บขยะชิ้นใหญ่ โดยบูรณาการกับหน่วยงานและภาคีเครือข่าย เพื่อเพิ่มการเข้าถึง ลดความเหลื่อมล้ำ และอำนวยความสะดวกให้ประชาชนได้รับบริการอย่างทั่วถึง Personalized Service มาใช้ในการออกแบบบริการที่ตรงกับความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริง โดยขยายช่องทางการเข้าถึงให้สะดวกครอบคลุมและหลากหลาย หนึ่งในบริการสำคัญคือระบบ BMAOSS ระบบบริการออนไลน์เต็มรูปแบบของกรุงเทพมหานคร ที่พัฒนาขึ้นเพื่อให้ประชาชนสามารถยื่นคำขอรับบริการ และติดตามผลชำระเงินออนไลน์โดยระบบ BMA Payment และรับใบอนุญาตผ่านระบบได้อย่างสะดวก มีแพลตฟอร์มไทยดี สำหรับยืนยันตัวตนทางอิเล็กทรอนิกส์ ช่วยให้ประชาชนสามารถขอรับบริการด้านทะเบียนได้อย่างปลอดภัย โดยไม่ต้องเดินทางมาที่สำนักงานเขต สำนักงานเขตหนองจอกพัฒนารูปแบบบริการ โดยนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการให้บริการประชาชนอย่างเป็นระบบ ส่งผลให้ประชาชนได้รับบริการที่สะดวก รวดเร็วปลอดภัย และโปร่งใสมากยิ่งขึ้น อาทิ ระบบไทยดีและ BMAOSS ที่ช่วยลดขั้นตอนและการเดินทาง ระบบแจ้งปัญหา Traffy Fondue และ BKK Risk Map หรือฐานข้อมูลพื้นที่จุดเสี่ยงความปลอดภัย ที่ให้ข้อมูลแบบเรียลไทม์พร้อมแจ้งเตือนความเสี่ยงล่วงหน้า และนวัตกรรมรู้ระบาดพิฆาตยุงลายที่สามารถควบคุมโรคได้ทันสถานการณ์ นวัตกรรมใครไม่หล่อโยธาหล่อ การผลิตฝาท่อคอนกรีตเสริมเหล็กทดแทนฝาท่อเหล็ก เพื่อลดงบประมาณ ป้องกันการชำรุดและโจรกรรม นวัตกรรมพลัง H2O ทะลวงท่อ การทำความสะอาดท่อระบายน้ำโดยใช้แรงดันน้ำสูง ลดปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิผล โดยทั้งหมดนี้ไม่เพียงยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ แต่ยังเป็นต้นแบบที่หน่วยงานอื่น สามารถนำไปขยายผลได้จริงในระดับเมืองและระดับประเทศ ตอกย้ำบทบาทของสำนักงานเขตหนองจอก ในฐานะศูนย์ราชการยุคใหม่ที่ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง สำนักงานเขตหนองจอกขอขอบพระคุณคณะอนุกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติรับฟังการนำเสนอข้อมูลในวันนี้ พวกเราจะมุ่งมั่นพัฒนาการให้บริการเพื่อประชาชนอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนค่ะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ